เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
แต่ทนุถนอม
ครับ
นี่ท่านผู้ชมครับอัมเอสดาฮาน ใหญ่ๆตึงๆสีสวยๆท่านผู้ชมครับพี่อนุชา
ครับนี่สวยงามเลยครับ
สวยงามสวยงามท่านผู้ชมครับ
สีสันจะแปลกตาหน่อย
ดูสวยงามมาก
ครับ
นี่ เรื่องของเรื่องอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้พี่อนุชาเอ้า
ครับ
นี่เอานั่งหน่อยพี่อนุชานั่งหน่อย นี่
ครับ
วันเสาร์นี้พี่อนุชาเขาอยากจะเรียนเชิญท่านมายังไงเอ้าว่ามาพี่อนุชา
ครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับวันเสาร์นี่มา ชิมมาช็อปมาแชะกันนะครับ ครับ ไอสถานที่อยู่ อำเภอดอนเจดีย์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับผม
Google เลยวัดคลอง16ครับ
หลังวัดคลอง16มาเลยนะ
ครับ ครับ
อัมเอสดาฮานสีสวยๆลูกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยมาเด็ดชิมกันเลยนะ
ครับไม่ได้ชิมกันเลยครับชิมฟรีครับที่ต้น
<laughs> มาชิมกันฟรีๆที่ต้นเลย
ครับ
มาชิมถูกใจแล้วค่อยซื้อนะพี่นะ
ครับนั่นแหละครับ
มาชิมถูกใจแล้วค่อยซื้ออยากจะให้มาเที่ยวกัน
ครับ นั่นแหละคือมาถ่ายรูปด้วยครับ
บรรยากาศดีนะเสาร์นี้นะ
ครับปีมีครั้งเดียวครับถ่ายไอเนี่ยผลอินทผลัม
ใช่
ครับ
ให้เต็มที่เลยนะ
ครับ
นี่จันใหญ่ๆลูกใหญ่ๆแบบนี้ดิ นี่ดูสิพี่อนุชา
ครับ
ดูครับท่านผู้ชมครับ
สวยงามเลยครับ
สวยงามขนาดนี้ มีต้อนรับท่านนะท่านผู้ชมนะทุกท่านที่มาต้องชิมนะครับผม
ครับ
มาเหนื่อยเฉยๆไม่เอา
ครับต้องได้ชิมทุกท่านเลยครับ
มาแล้วต้องชิมมาแล้วต้องชิม
ครับ
ได้ชิมความอร่อยแน่
ครับ มาแล้วไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
ถูกใจแล้วค่อยเอาไป
ถูกใจค่อยซื้อกลับไป
แต่คนส่วนใหญ่ก็จะเหมา ซึ่งก็จะมีราคาเหมาให้นะ
ครับ
ราคาพิเศษเหมาให้นี่ท่านผู้ชมลูกใหญ่นะโอ้โหสวยเชียว นะครับ ต้องรีบมาก่อนจะหมดนะท่านผู้ชม <laughs> ต้องรีบมาก่อนจะหมด สวยๆของดีๆลูกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยอย่าช้านะคือทำเป็นเล่นไปนี่ถึงจะเยอะแต่ว่าหมดไวท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ย นี่ สวยสวยสวยท่านผู้ชมครับ ลูกใหญ่ ยกจานนี่ราคาส่งให้เนาะ
ครับลูกจันทร์มีราคาส่งให้ครับ
เนี่ยดูท่านผู้ชม
ครับ
โอ้โห ลูกใหญ่ สีสวยมากท่านผู้ชมครับ ฉะนั้นวันเสาร์นี้เนี่ยไม่ควรพลาด
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลไหนควรมานะ
ครับ
<laughs> ที่จอดรถสบาย
สายพันธุ์นี้คือ ดีกว่าที่อื่นนะครับอันนี้กินแล้วสามารถเอาเม็ดเพาะได้เลยครับเพราะเรา พัฒนาสายพันธุ์ไปแล้ว เหลือแต่ไปปลูกอย่างเดียวครับ
เหลือแต่ปลูกอย่างเดียว
ครับ
นี่ท่านผู้ชมครับเห็นไหม คืออยากให้คนไทยมีของดีๆ
ครับกินแล้วมีประโยชน์ด้วย กินอร่อยแล้วทำได้ปลูกอีก
ได้ปลูกได้ปลูกได้ปลูก
คือสองต่อเลยครับ
ครับผม คือเรื่องของเรื่องเนี่ยยิ่งปลูกเยอะยิ่งดีเพราะว่าอะไรมันจะได้
ครับ
พอกินพออะไรพอกินกับอยู่ในบ้านเราแล้วเสร็จก็จะได้ส่งออกมั่ง
ครับ มีรายได้เข้าในบ้านด้วยครับ
รายได้เข้าบ้านมาต่างประเทศมาท่องมาเที่ยวเดี๋ยวของนี่ของเราตอนนี้
ครับ
ปรากฏว่าของเราดีกว่าเขานะ
ครับ
ของเมืองไทยเราดีกว่าเขานี่ท่านผู้ชมสีสวย
ครับ แต่สายพันธุ์ไอ้ดาฮาเนี่ยอนาคตไกลเลยครับ
ไกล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 
ครับไม่ผิดหวังถ้าปลูกสายพันธุ์นี้แล้ว
คือตัดไปแล้วนี่อยู่ได้หลายวัน
หลายวันครับ
อยู่ได้หลายวันครับผลของเขาเนี่ยคือเขาสามารถรักษา เขาเรียกว่าอะไรรักษาสภาพ ของผลไม้ของเขาได้นานอันนี้หมายถึงอยู่ข้างนอกนะไม่ได้แช่ตู้เย็นนะ
ครับ
แต่ถ้าว่าแช่ตู้เย็นนานกว่านั้นอีกท่านผู้ชม
ครับ
โอ้โหสีสวยมากท่านผู้ชม แล้วเรียนนั่นนะ กล้องของผมมันเป็นกล้องวิดีโอถ่ายทำไม่มีแอปเหมือนโทรศัพท์ <laughs> ไม่มีแอปเหมือนโทรศัพท์ในการที่จะแต่งสีแต่งภาพ
ครับ
คือของจริงเป็นอย่างไรภาพก็จะถ่ายไปแบบนั้นเลย
ครับ
ไม่มีแต่งสีนะท่านผู้ชมสีสวยอย่างไรก็อย่างนั้นเนี่ยท่านได้เห็นนี่ส่งไปเนี่ยท่านบอกโอ้ย เป็นจริงอย่างเชียนมันว่าเลยเว้ยเฮ้ยน่าเห็นไหม
ครับ
นี่ไม่ผิดไม่ผิด
สีสันสวยงามนะครับ พอเราเอาพ่อ AP เลดวันผสมเข้าไปลูกพ่อสีแดงอะครับ ลูกก็จะเป็นเพชรไปหน่อยคือสีจะไปด้วยครับ
เขาเรียกพัฒนาความสวยงามขึ้นมา
ครับ
ถ้าเป็นสาวๆนี่แก้มแดงเลยนะ
แก้มแดงเลย
แก้มแดง <laughs> แก้มเจ้าแดงเหมือนนางดอกเส้งเลยนะ
<laughs>
เนี่ย นี่ฮะ ดกๆอย่างนี้ ใหญ่ๆแบบนี้เต็มต้นแบบนี้ท่านผู้ชม เต็มสวนเลย เต็มสวนเลยอลังการ
ครับผมปลูกไว้หลายต้นนะครับ400กว่าต้น
ท่านมาเที่ยวมาชิมมาอันนี้เนี่ยสบายเลยให้มีความสุข พาครอบครัวมาเที่ยวกันแน่เห็นไหม
ครับ
ดูละดูละ คือแต่ละจานนี้ลูกใหญ่ทั้งนั้น นะครับ ฉะนั้นวันเสาร์นี้ไม่ควรพลาดเสาร์นี้ ไม่มีใครที่จะต้องพลาดเพราะว่าอยากให้คนได้มา
ครับ
<laughs> ทุกคนได้มาทุกคนได้มาเน่ ไม่มีเฉพาะ อาเมดาฮานนะครับ มีสายพันธุ์ดีๆเด็ดๆอีกจะให้ชิมกัน
ครับ มีสายพันธุ์เทพๆทั้งนั้นแหละครับส่วนนี้
เจ๋งๆทั้งนั้น
ครับอย่างเช่นเบม ฮัสวีครับ
ฮาซาวีก็มี <laughs> โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเริ่มที่จะมีคำพูดเพิ่มขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ
ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยนี่พี่แกกระซิบผมพี่เชียน ใครที่มาวันนั้นเดี๋ยวแจกต้นพันธุ์ให้ด้วยเอา
ครับ <laughs> คนละหนึ่งต้นครับต้นคะเพศ ครับ
คือยังไม่ได้ตรวจ DNA
ครับไม่ต้องมาเสี่ยงเอาตัวผู้ตัวเมีย
เอาไปเสี่ยงเอาไปเสี่ยงเอา
ครับ
ใครมือดีจับได้ตัวเมีย
ครับสบายไปเลย
ใครมือดียิ่งขึ้นจับได้ตัวผู้
<laughs>
<laughs> เอาตัวผู้ขยายได้
ครับ
<laughs> เอาไปผสมได้นะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะ แจกกันแจกกันให้กันนะท่านผู้ชมนะนี่ สวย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 ลูกใหญ่ๆครับผม ฉะนั้นวันเสาร์นี้วันเสาร์ที่2นะท่านผู้ชมนะ
สองที่จะถึงเนี่ยครับ
อีก2วันเนี่ยอีก2 วันเนี่ย
2วันครับ
นะ เสาร์ที่2กรกฎาคม เรามีนัดมาเจอกันที่หลังวัดคลอง16ตำบลดอนเจดีอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีใครเขาก็มาเที่ยว
ครับ
สถานที่จอดรถถ้าไม่ต้องกลัวลานวัดจอดได้เป็นพันคัน
ครับ หรือโทรมาสอบถามเบอร์โทรก่อนก็ได้ครับ
เบอร์โทรไป
081
081
981
981
6536
6536อนุชาพันธุเรือง
ครับสอบถามเส้นทางได้ครับ
เส้นทางแต่บางคนบอกว่าเรื่องอะไรจะมาถาม Google Map ไปถึงที่เลยเอาก็ได้
ครับ
<laughs> สั่งมาเลย search มาหา วัดคลอง16เนาะ
ครับวัดคลอง16
วัดคลอง16ตำบลดอนเจดีอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีท่านผู้ชมนะ search จากนั้นปุ๊บเนี่ยคราวนี้ท่านมาถึงเลยวิ่งเข้ามาจอดหลังวัดเลยเดินเข้ามาเด็ดชิมเลยครับท่านผู้ชมครับผม สุดยอดเด็ดอีกหนึ่งสายพันธุ์ เป็นไงเป็นไง หวาน
อร่อยครับ
<laughs> สดชื่นเนี่ย
อร่อยสดชื่น
ทำงานหนักๆมาเหนื่อยๆเนี่ยโอ้โหชื่นฉ่ำใจเลยนะ
ชื่นไม่เพลียด้วยครับ
อันนี้อีกหนึ่งสายพันธุ์เด็ดของอนุชาท่านผู้ชม
ครับ
AP Red One ท่านผู้ชมครับ ลูกแดงๆกลมๆใหญ่ๆสวยๆนั่น นี่นะท่านผู้ชมนะ
ครับคือเราไม่ได้ฉีดยาเลยครับจับน้ำเปื้อนหน่อย
มา เดี๋ยวล้างเอาเช็ดเอา
ครับ
มาวันเสาร์นี้ได้ชิมนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เต็มต้นเต็มต้นท่านผู้ชมสวยไหมที่อนุชาพาชม
ครับ ครับนี่ครับ
นี่ท่านผู้ชมครับ
ลูกสวยๆลูกแดงๆนะครับ
แดงๆสวยๆโอ้โห มาเด็ดชิม แล้วอยากจะได้เอาไปสายพันธุ์ไปปลูกต่อเนี่ยกิโลหนึ่ง นะเดี๋ยววันนั้นพี่เขากระซิบเอานะ
ครับ
พี่กระซิบเอาก็แล้วกันวันนั้นให้เป็นวันพิเศษ นะ
ราคาพิเศษนะครับมาซื้อที่สวนราคาพิเศษเลย
ราคาพิเศษวันนั้นเป็นราคาพิเศษให้นะ
วันที่2นะครับ
วันที่สองอยากให้มาเที่ยวมาชมมาชิมกัน
ครับ
นะครับมาเที่ยวกันหน่อยมีความสุขกันหน่อยคนไทยเอ้ย นี่ท่านผู้ชม นะครับ กำลังแก่จัดได้ที่เลยนะ โอ้หวาน
หวานกรอบอร่อยเลยครับ
คือหวานไม่แสบคอนะท่านผู้ชมนะ
ครับ มันหวานพอดีพอดี AP Red One เนี่ยครับ นี่เลยดูเนื้อครับ
หวานไม่แสบคอเนี่ยดูเนื้อ เนี่ย
ฉ่ำในครับ
นี่ควรค่าควรค่าควรค่า
กรอบฉ่ำใน
อร่อย ให้คุณผู้ชมมาชมมาชิม เสาร์นี้อย่าพลาด <laughs> มีธุระที่ไหน ยกเลิกไปก่อน
ครับ
<laughs> มานี่ก่อน <laughs>
มานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
มาชิมของอร่อยดีๆฟรีๆแบบนี้มีที่ไหน
ครับไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง แถมแม่ชิมฟรีอีก
มาชิมฟรีก่อน บางคนบอกว่าไอ้มันจะหลอกเราไปซื้อของเอาไม่ซื้อใครจะว่าเรา
ครับ
ไม่ซื้อใครจะว่าเราให้มาชิม ให้มาชิมให้มาชิม
บางสวนให้เข้าชมมันก็เสียตังค์นะ
<laughs> อันนี้ไม่ต้องเสีย
นี่ไม่ต้องเสียแถมชิมฟรีอีก
ชิมฟรีเลย คือเรามีของดี
ครับ
เรามีของดีฉะนั้นเราให้ท่านชิม ท่านชิมอร่อยเสร็จปุ๊บท่านบอกว่าเฮ้ยอยากได้ว่ะเอาสิสั่งกันไป เห็นไหม ลูกใหญ่นี่ AP Red One นะผู้ชมสีแดงแดง แดงแดงกลมใหญ่สวยๆแบบนี้ มีให้ท่านได้ชิมกันวันเสาร์นี้นะท่านผู้ชมมีของ จะเหมาเท่าไหร่อะไรยังไงเอาเลย
ครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ มาชิมก็ยังดีได้รู้ว่าอินทผลัมกินแบบเป็นแบบนี้
เรียนรู้กันไป
ครับบางคนไม่รู้จักอะครับ
นี่ฮะ
บางคนก็ไม่กล้ากิน
เต็มต้นเต็มต้นนะผู้ชมครับ เต็มต้นเต็มต้นเสาร์นี้มานะ อย่าพลาดอย่าพลาด เสาร์นี้ต้องมา ไม่มีบัตรผ่านประตู
ไม่มีครับเข้าฟรีเข้าฟรี
<laughs> มาชิมฟรี ชิมอร่อยกันเลย นี่ฮะท่านผู้ชม โอ้โหลูกใหญ่ลูกสวยพี่
ครับ
นี่คือสายพันธุ์พ่อเมล็ดนะท่านผู้ชมนะ
พอเม็ดไก่ดีอะครับ
พ่อเม็ดของดีของดีพัฒนา
ครับเป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาแล้วเป็นต้นแม่เป็นบาฮีแดงคูเวตนะครับ
นี่ฮะคือของดีที่พัฒนามาแล้วฉะนั้น อยู่ได้ทุกสภาพพื้นที่ของประเทศไทยแล้วท่านผู้ชมครับ
ครับ โดนฝนไม่ร่วงไม่แตกครับ
นี่ฮะของดีนะนี่ฝนตกนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ไอ้เรื่องไม่แตกนะฝนตกนะสายพันธุ์อื่นบางทีเนี่ยฝนลงมาเนี่ยโอ้โหแตกแยกระแหงเลยนะ
ครับนี่บางสวนบ่นกันหลายเจ้าแล้วครับ
นี่ บนอุบเลย <laughs> บนอุบเลยฝนลงมาโอ้โหปวดกระหมับเลย ท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าเอ้าก็เอาถุงห่อไงไม่ใช่พอน้ำลงเยอะๆรากเขาดูดน้ำเข้าไปใส่เยอะๆแตก
ครับ
เป็นอย่างนั้น เรื่องของเรื่อง นี่ฮะแต่ว่าสายพันธุ์นี้ไม่แตกเห็นไหม สวยเลยนี่ครับ นี่ฮะเอาอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมพี่อนุชาวันเสาร์นี้
ครับ วันเสาร์ ที่2นะครับ เชิญที่วัดคลอง16เลยครับ
ครับผม
ที่สวน
มีสายพันธุ์อะไรบ้างบอกกันมา
ครับ ก็มี AP Red One มีฮัสวี มีเบม แล้วก็มีดาฮานนะครับ สายพันธุ์เทพๆตรงนั้นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
แล้ววันเดอร์เอพีจะเหลือให้คนเขาจับจองกันสักหน่อยไหม
ก็จงเหลือไม่กี่ลูกแล้วไอ้วันเดอร์ครับ
<laughs> ส่วนซุปเปอร์นั้นหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้วหมดจริงๆซุปเปอร์หมดจริงๆนะผู้ชมครับ
ครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
เป็นไงพี่อนุชา
ครับวันนี้ตัดอันเอสดาฮานนะครับวันนี้
อันนี้สายเหมาใช่ไหมเนี่ย
สายเหมาสายเหมา
<laughs> ถ้าสั่งขนาดนี้ก็ได้ราคาส่งไว้เนาะ
ครับ
โอ้นี่ดูลูกดูลูกดูลูกโชว์ลูกหน่อยโชว์ลูกหน่อย
เนี่ยลูกสวยงามเลยครับ
สีนี่เขา
ครับ เนี่ยครับ
ดูสิดูดิดูสีดูสีท่านผู้ชม
ครับสีสันสวยงามเลย
สีสันสวยงามลูกใหญ่ๆเต่งตึง
ครับ หวานกรอบอร่อย ไม่ติดฝาดเลยครับดาฮาน
เขาไม่เชื่อว่าเนื้อหนาแค่ไหน
ครับ
ก็ลองกัดโชว์หน่อยดิ จะกัดโชว์หน่อยแต่ได้รู้นี่ดูลูกดูลูกท่านผู้ชมนะ
ครับนี่ครับ นี่ครับ ครับ
นี่ โชว์กันโชว์กันโอ้โหเสียงกรอบ <laughs> สี โอ้ย
เนื้อหนานะครับ หวานกรอบอร่อยเลย
ดูมันฉ่ำมันจังเลยอ่ะ
ครับ
เนื้อฉ่ำจังเลยท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่แล้วเสาร์นี้จะอดใจกันไหวเลยนะ
ครับ
เสาร์นี้จะอดใจกันไหวเลย นี่นะครับสายเหมาก็ต้องมาสายชิมก็ต้องมานะพี่นะ
ครับเชิญทุกท่านเลยครับวันเสาร์นี่เชิญทุกท่านเลยครับมาชิมฟรีครับ
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
มาเที่ยวแล้วแถมได้ต้น AP ครับให้กลับบ้านไปหนึ่งต้น
นั่น
ครับ
โอ้ยสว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 ยแต่ละจานแต่ละจานนะ
ครับ
ชูแต่ละจานให้ดูหน่อยไหนสักหน่อยจะได้รู้ลูกใหญ่แล้วผู้ชมดูสิ
ครับ เนี่ยสวยงามเลยครับสวยงาม
นี่สวยงามสวยงาม
นี่ครับแต่ละจานละจาน
นี่แต่เรียนท่านว่านี่มีเจ้าของแล้วนะท่านผู้ชมนะส่วนที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยรออยู่บนต้น
ครับ
รอที่อยู่บนต้น
ครับ
รออยู่บนต้นนี่เห็นไหมเห็นไหม
ครับ
โอ้ยสีมันสวยแท้แล้วลูกใหญ่อ่ะ
ครับ
ลูกแต่งตึงลูกใหญ่นะท่านผู้ชมนะ
น่ารับประทานครับน่ารับประทานครับ
ไม่ผิดหวังล่ะ
ครับ
สายพ่อค้าแม่ค้าไม่ผิดหวังนะพี่นะ
กินแล้วมีประโยชน์ด้วยครับ <laughs> ครับ
เออ เอาไปในลูกค้า กัดเสร็จปุ๊บกำลังหิ้วกลับหันกลับมาเลยเอาอีก
ครับ ผลไม้ของเทพเจ้าแล้วครับ
นี่ท่านผู้ชมครับอัมเอสดาฮานอัมเอสดาฮาน มีจำนวนพอสมควรนะครับได้ทานกันทุกคนแน่ถ้ามา
ครับ เมื่อวานมีลูกค้าเจ้าหนึ่งที่แรกว่าจะมาเอา2
แล้วรวมไปถึง
โล เวลาชิมเข้าไป
เป็นไงเป็นไง
เป็นไป 7 โลครับ
หันกลับมาเลยใช่ไหม
ครับ อร่อย
หันกลับมาเลยอ้าว
บอกอร่อย
นี่เอาของดีมาให้ท่านเอาของดีมาให้ท่านท่านผู้ชม
ครับ
นี่ฮะนี่ฮะ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมา